รูปคู่รัวรัวดาราหนุ่มควงเฟ้นไฮโซเที่ยวฮาวาย เฮปปี้ชีวิตรักต่างวัย สิบสาม ปี เผลอแป๊บเดียวชีวิตรักของกัปตันชลธรกับพลอย ชวพรเพื่อนสนิทชมพู่อารยา ที่ตอนนี้ทั้งคู่คบหาดูใจกันเข้าปีที่สี่แล้ว และต้องบอกเลยว่าความรักครั้งนี้เฮปปี้และลงตัวสุดๆแม้ว่าจะอายุห่างกัน สิบสาม ปี แต่ก็ไร้ซึ่งปัญหา ล่าสุด วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พลอย ชวพรได้โพสต์ภาพคู่กับกัปตันชลธร หลังจากที่ได้เพกกระเป๋าเที่ยวกระชับรักกันที่ฮาวาย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หายากสุดๆ เพราะนานๆทีทั้งคู่จะโพสต์ภาพหวานๆออกมาให้ได้ชมกัน